คุณแม่ตั้งครรภ์มีอาการแพ้ท้องแบบไหนที่ควรจะพบแพทย์สำหรับอาการแพ้ท้องนะคะ ก็จะเกิดขึ้นได้กับคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนก็แพ้มาก บางคนก็แพ้น้อย แต่บางคนก็ไม่แพ้เลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมชาติสำหรับการตั้งครรภ์ถ้าคุณแม่บางคนนะคะที่มีอาการแพ้ท้องมาก แพ้ท้องรุนแรง รับประทานอะไรนิดๆหน่อยๆนะคะ แค่ดื่มน้ำเปล่าเนี่ยก็เกิดอาการคลื่นไส้อาเจียนออกมาแล้ว อันนี้เรียกว่าแพ้ท้องมาก หรือบางคนนะคะ นอนอยู่บ้านเนี่ยมีอาการเวียนศีรษะบ้านหมุนรุนแรง อันนี้ก็ถือว่าเป็นอาการแพ้ท้องมาก ควรที่จะพบคุณหมอนะคะ เพราะคุณหมออาจจะต้องสั่งยาแก้แพ้มาให้รับประทาน ถ้าทานยาแก้แพ้แล้วไม่ดีขึ้น ยังมีอาการคลื่นไส้อาเจียนที่รุนแรง มีอาการวิงเวียนศีรษะที่รุนแรง คุณหมอก็อาจจะให้คุณแม่นอนโรงพยาบาล เพื่อที่จะได้รับสารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำ แล้วคุณหมอก็อาจจะให้ยาบำรุงเนี่ยเข้าไปในสารน้ำสารอาหารทางหลอดเลือดดำ พูดง่ายคือให้น้ำเกลือบวกยาบำรุงครรภ์นั่นแหละค่ะ อาการแพ้ท้องถึงจะดีขึ้น หรือคุณแม่ตั้งครรภ์บางคนนะคะอายุครรภ์ไตรมาสที่2ที่3ขึ้นไปแล้วยังมีอาการแพ้ท้องที่รุนแรงอยู่ ก็ถือว่าเป็นอาการแพ้ท้องที่ผิดปกติเช่นกัน ควรที่จะไปพบคุณหมอนะคะ เพื่อที่จะทำการรักษาเพื่อที่จะหาสาเหตุ แล้วก็อาจจะได้นอนโรงพยาบาลค่ะ